สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่นะคะ วันนี้เราก็จะพามาปั่นปากปลาหมึกนะคะ ให้เด้งสวยๆอย่างนี้นะคะ ว่าเราต้องปั่นกันกี่นาทีนะคะ ประมาณกี่นาทีแล้วก็ใช้เกลือประมาณเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะปั่นแล้วก็อาจจะแฟบลงเหมือนเดิมหรือว่า ไม่เต่งตึงอย่างนี้นะคะ ไม่เด้งอย่างนี้นะคะ วันนี้พอดีเครื่องปั่นของเราไฟไม่เข้านะคะ ไม่มีนะคะ เราต้องปั่นมือนะคะ บางคนคิดว่าไม่มีเครื่องปั่นแล้วทำไม่ได้นะคะทำได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ก็ อาจจะยังไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ว่าต้องปั่นกี่นาทีหรือว่าเด้งประมาณแค่ไหนนะคะ ถึงจะพอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำเราก็ใส่ปริมาณแค่นี้นะคะ สำหรับปากนี้ใช้กระมังเล็กก็ใช้ได้นะคะ ไม่ต้องใหญ่เท่าไหร่นะคะ กระมังนะคะ เกลือเราก็ประมาณ5ขีดนะคะเพื่อนๆน้ำก็ประมาณแค่นี้นะคะ พอดีที่เรา หมุนๆคนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ปริมาณน้ำแค่นี้นะคะ ค่ะ เวลาที่เราหมุนไปอย่างนี้นะคะ เรากวาดมือให้นิ้วเรากางออกกว้างๆนะคะ ช่วยให้เขาหมุนไปได้ทั่วนะคะ ทั่วก้นกระมังนะคะ เวลาเราหมุนอย่างนี้เนี่ยเราไม่ได้กำหนดนะคะ ว่าจะต้องไปซ้ายไปขวานะคะ เปลี่ยนมือได้นะคะ เปลี่ยนข้างได้หมุนขวาซ้ายได้หมดนะคะ เนี่ยกางออกอย่างนี้เลยนะคะ บางคนใช้ไม้พายนี้ก็จะเล็กนะคะ ปั่นแล้วไม่เด้งนะคะ เด้งช้าด้วยนะคะ บางคนมาถามนะคะ ว่าทำไมเขาไม่เด้ง เราถามว่าใช้อะไรใช้ไม้พายอย่างนี้นะคะ ไม้พายก็จะเป็นแบบเนื้อที่เล็กๆนะคะ ใช้มือเราสะดวกกว่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเวลานะคะ ว่าเราจะใช้กี่นาทีนะคะ ก็แล้วแต่ปลาหมึกของเราด้วยนะคะ ไม่ได้กำหนดตายตัวนะคะจำนวนนาทีนี้นะคะ เราจับดูเด้งๆก็ คิดว่าพอดีนะคะ เราก็พอนะคะเพื่อนๆ ตอนที่เราเห็นเด้งครั้งแรกนะคะ ก็ยังจะเป็นกลมๆคล้ายๆลูกโบลิ่งนะคะ เป็นวงรีนะคะ ตอนนั้นเราอย่าพึ่งพอนะคะ เราก็ต้องปั่นไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะพองตัวขึ้นกว่าเก่านะคะ แล้วก็จะสั้นลงนะคะ จะเป็นลูกกลมๆกว่ากันนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะพองตัวขึ้นเยอะกว่าเก่านะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเขาเด้งรุ่นนี้นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เวลาที่เราจะเอาไปขายนะคะ เวลาเราวางขายนะคะ เขาก็จะยังกลมอย่างนี้ตลอดนะคะ เรามาดูเวลากันนะคะ ก็อยู่ที่40 นาทีนะคะสำหรับที่เราปั่นเด้งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ บางทีเราเห็นเด้งนิดนึงนะคะ เราพอนะคะ เวลาที่เราเอาไปวางที่ร้านเรานะคะ เขาก็จะแฟบแบบไม่ค่อยสวยนะคะ อันนี้เขาจะเหมือนไข่ปลาหมึกเลยนะคะ เขาจะกลมแน่นนะคะ เวลาที่เราหมุนๆไปนะคะ เขาจะสะดุดมือเรานะคะ เขาจะไม่ลื่นด้วยนะคะ เราก็ใช้เวลาไป 40 นาทีนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เขาจะกลมดีอย่างนี้เลยนะคะ เวลาเราวางร้านเราจะสวยมากเลยนะคะ เนี่ยหน้าตาก็ออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยล้างนะคะ ล้างแล้วก็ล้วงตรงปากของเขานะคะ ออกให้เมือกเขาออกนะคะ เราจะได้สะดวกนะคะ ถ้าเราขายวันนี้นะคะ เราต้องล้างให้สะอาดเลยนะคะ ข้างในเพราะว่าเขาจะเค็มมากเลยนะคะ จะอมเกลือความเค็มเข้าไปข้างในนะคะ แต่ถ้าพรุ่งนี้ก็ไม่ค่อยเค็มแล้วนะคะ แต่ถ้าเราขายวันนี้เราต้องล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้วงตรงนี้ล้าง 2-3 น้ำเลยนะคะ ความเค็มเขาจะได้หายไปนะคะ เนี่ยใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยจะกลมๆอย่างนี้เลยนะคะ วิธีแกะเคี่ยวปลาหมึกนะคะ ปากปลาหมึกเราก็มีให้ดูหลายคลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะคะ คลิปนี้เราก็จะปั่นเด้งให้ดูอย่างเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราค่อยทำความสะอาดนะคะ เวลาที่เราปั่นเสร็จนะคะ เขาก็จะหน้าตาอย่างนี้นะคะ น่าทานกว่าเก่าเลยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ปากก็ถือว่าเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าเรานิยมแล้วนะคะ ก็ถือว่าขายได้นะคะ กำไรก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็หาซื้อได้ตามห้องเย็นนะคะ อาหารทะเลนะคะ เพื่อนๆก็ลองเซิร์ชดูนะคะว่ามีที่ไหนมั่งนะคะ น่าจะมีอยู่ใกล้ๆ น่าจะมีอยู่ทั่วทุกจังหวัดนะคะ ก็ลองหาซื้อมาใช้ดูได้นะคะ เนี่ยกลมๆสวยๆเลยนะคะ เวลาเราเสียบเราก็กำหนดราคาเองนะคะ ส่วนมากเราจะทำไม้ละ20 บาทนะคะ เนี่ยเราจะใส่3ลูกนะคะ บางทีเราก็จะผ่าครึ่งนะคะเพื่อนๆ ผ่าครึ่งนี้เราก็ทำ2ลูกนะคะ ก็พอแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีความสุขกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ